อืมนอกจาก เอส วี จิมมี่ดิแคปตันเดี๋ยวมีน้องติงตรงไหนที่แนะนำไหมครับ อยากฟังลึกๆ <coughs> จริงๆอ่า เอส วี ก็พาถึงนำพาถึงสตีวีเอ้ยเออถึงอ่า เอส วี ก็นำพาถึงจิมมี่เฮนดิกได้ใช่ไหมอีริคแคปตันก็นำพาถึงถึงโรเบิร์ตจอห์นสันได้อ่าจะเหมือนจะที่เขียนนะ จริง ๆ แล้วมันก็มันก็มีอีกเยอะอย่างอย่างถ้าเรามองจากใกล้ตัวนะถ้าเกิดเราฟัง เอส วี แล้วก็ฟังจิมมี่วอนก็ได้พี่ชายเขา อ่า อ่าสมมุติว่าเราเราถ้าเราแตกแขนงได้อย่าง เอส วี กับจิมมี่เอ้ย เอส วี เนี่ย เอส วี ก็เป็นเท็กซัสใช่ไหมแต่จิมมี่เฮนดิกมันก็อาจจะเป็น ปัจเจกของมันนะอ่าอาจจะไม่ค่อยได้เข้ากับใครเท่าไหร่มันก็จะเป็นตัวตนของมัน แต่มันก็จะมีนะมันก็จะมีคนที่ไป feel เหมือนจิมมี่เฮนดิกอะไรเงี้ยแต่ว่า มันจะไม่ได้เป็นเหมือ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 นความพื้นบ้านหรือว่า อะไรที่มันเป็นสำเนียงแบบ บูพื้นบ้าน <laughs> อะไรประมาณนั้นอ่ะ มันเป็นอะไรใหม่ๆแคปตันนี่เหมือนกันแคปตันมันก็จะเป็นลูกผสมอ่ามันจะก็จะได้โรเบิร์ตจอห์นสันเยอะ ใช่ไหมถ้าเราเล่นโรเบิร์ตจอห์นสันฟอร์มจับคอร์ดเราก็จะเข้าใจแคปตันอะไรเงี้ยอย่างถ้าเราเล่นถ้าเราเล่นจิมมี่เฮนดิก มันก็จะส่งผลมากับสตีวีเรย์ด้วย แต่สตีวีเรย์มันก็จะมี เอาเข้าจริงๆสตีวีเรย์มันก็จะมีความพื้นฐานของมันพวกไลท์นิ่งฮอปกิน ทีโบนวอลเกอร์อะไรพวกนี้มันจะมาทางนั้น คือมัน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 เป็น area ตรงนั้นนะแต่ว่าแล้วก็มาบวกกับความที่ความที่เอ่อ ความ ความบูมความบ้าคลั่งหรืออะไรที่มันเป็นแบบเจเฮนดิกอ่ะอ่ามันเอาคือคือสตีวีเรย์มันเหมือนเอาเอาเท็กซัสผสมกับความบ้าคลั่งแบบเฮนดิกอ่ะอย่างเงี้ยก็ได้พูดอธิบายแบบ โง่ๆอ่ะนะอ่าลักษณะเป็นเงี้ย ฉะนั้น เราก็รู้อยู่ว่าเราจะไปไปไปทางไหนวะเพราะว่าถ้าจะไปทางโรเบิร์ตจอห์นสันแล้วก็จะไปไหนอ่ะ เป็นอะคูสติกไปเลยซันเฮาส์มั้งอะไรเงี้ยเก่าไปเรื่อยๆโบราณไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าเราจะมาทางสายแบบ blues rock ไปทางบลูเงี้ยอ่าถ้ามามาทางสาย เอส วี แล้วก็ดูพวก อ่าเนี่ยทีโบนวอลเกอร์เฟดดี้คิงอัลเบิร์ตคอลลินส์ อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้หรือว่าจะให้มัน match กับสตีวีเรย์มากๆก็จิมมี่วอน อ่า ไลนิ่งฮอปกินอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยพวกเนี้ยจะได้